นี่ทุกคนอันนี้นะคะคือน้องเตอแอบทำนะคะ ให้ป๊าป๊ากับป๊าม้าหลังสอบนะ เพราะว่าป๊าป๊ามาก็คือแบบตั้งใจดูแลพวกเรากันมากๆเลยนะคะ คอยติวหนังสือให้เราอยู่เป็นเพื่อนเราตลอดเลยนะคะ ช่วยเหลือเราตลอดก็เลยแบบทำ certificate นี้ขึ้นมานะคะ เป็นแบบว่าเอ้ยขอบคุณป๊าป๊ามาม้า มี the best dad and best mom in the world นะคะ แล้วก็มีเขียนข้อความนิดหน่อย แล้วก็ติดรูปป๊าป๊ามาลงไปนะคะ คือจะเรียกว่าแอบทำมากแล้วก็ลุ้นมากนะคะ เพราะว่าก็คือแอบทำตอนกลางคืนน่ะทำในโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ตอนเช้าตอนที่ป๊าป๊ามาออกไปทำธุระเนี่ย ไปส่งอาร์ตี้สอบนะ หนูก็คือรีบวิ่งลงไปเปิดเครื่องปริ้นเลยค่ะ เปิดเครื่องปริ้นเสร็จแล้วก็แบบหยิบกระดาษแข็งมาแล้วก็ปริ้นเลย คือต้องทำให้เสร็จภายใน1คืนนะคะ ก็คือเรียกว่าตั้งใจทำพอสมควรนะ แล้วก็ให้เครดิตน้องอาร์ตี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ ใช่ ก็คือ แล้วคือตอนลงไปปริ้นอาจจะบอกว่า ประตูบ้านเปิดแล้ว คือรั้วบ้านกำลังเปิดค่ะทุกคน กำลังถอยรถเข้าบ้านเลย นี่คือความภาคภูมิใจค่ะ อันนี้ของป๊าป๊านะคะ ของมาม่า อันนี้ปริ้นกระดาษแข็งนะ คือน้องตัวแอบถามมาม่าว่า เอ้ย ปริ้นกระดาษแข็งได้ไหม เครื่องปริ้นนี้อะไรอย่างเงี้ย มาก็บอกปริ้นน่าจะได้แหละอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถามว่าเอาจะปริ้นอะไร ก็บอกอ๋อไม่มีอะไรทำเฉยๆ นี่มาแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปให้วันสอบเสร็จนะคะ มาทุกคนเราแอบเอาปากกาขึ้นมาจดนะคะ เห็นไหม เรือของน้องอาร์ตี้นะคะ คือเขาบอกว่าเขาจะบอกมาม่าป๊าป๊านะ ตื่นเต้นมาก โอเคเสร็จแล้ว เย้ อาร์ตี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาซ่อนมานะคะ ปาไม้ไม่ลงมานี่นะผลงานของเรา เพราะวันนี้เป็นวันอาร์ตี้สอบวันสุดท้ายนะคะ ซึ่งเราก็ต้องแอบไว้ เอาของมาวางไว้แล้วนะคะ พร้อมไหม
อยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่อาร์ตี้ก่อนพร้อมไหม หนึ่ง สอง สาม
ว้าว อืม
พี่ผมเซ็นแล้วด้วย โอ้มีเซ็นด้วย
อื
ให้เฉลยไหมว่าทำกันยังไง
ม สุดยอด อืม
แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ ของป๊าป๊าไม่มีอ่ะ
โอเค
จะไม่มีได้ยังไงล่ะ
<laughs>
เอามีด้วยเหรอ เอาอัติมามาถือกล้องให้หน่อย
ไหนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวอ่านเลย อ่านให้หน่อยโอ้มิสเตอร์พุทธีเลยเหรอ เย้ขอบคุณครับ โอ้โหเอ็นดู Certificate of the best dad in the world อ่านมามาของมามาอ่านไปยัง
โห สวยด้วยนะ อ่า
อืม ของมามา Certificate of the best mom in the world อืม
เฮ้
เฮ้ยน่ารั
แอบทำกันมาก
กแอบทำตอนไหนวะเนี่ยฮะ
น้ำตาจะไหล
เออ
ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยน่ารักมากลูกขอบคุณค่ะได้แล้วได้ใบ cer แล้วมีใบ cer เป็นของตัวเองแล้ว
เย้ ขอบคุณค่ะ